รามเกียรติ์ตอนที่หกสิบสาม สองนครถวายกองทัพ จะกล่าวถึงเหตุการณ์ทางด้านนครชมพู ครั้นเวลาล่วงเข้าสิบนาฬิกา เสียงนกเสียงไก่ป่าร้องขาน มนนิทราของหนุมานก็เสื่อมไป เหล่านางกำนันของท้าวชมพูจึงได้ตื่นขึ้น เมื่อไม่พบพระแท่นของเจ้าผู้ครองนคร จึงได้ส่งเสียงวุ่นวายเอะอะกันไปหมด ทำให้เสนาและทหารวานรพากันตื่นขึ้นมาด้วย พอไม่พบทูตทั้งสองก็ตกใจเยือกเย็นจนตัวสั่น พากันค้นหาเป็นโกลาหลทั้งด้านนอกและด้านใน ค้นจนทั่วแต่ก็ไม่พบ เสนาจึงได้ไปกราบทูลนางแก้วอุดรพระมเหสี นางแก้วอุดรจึงรีบเสด็จมาที่ห้องบรรทมของท้าวชมพู ข้านี้เห็นผิดประหลาดนักที่หายไปทั้งพระแท่นมณี แต่ก่อนจักเสด็จที่ใดก็จะมีทหารคอยติดตาม แต่ครานี้เสด็จเพียงพระองค์เดียวดูดั่งอนาถา เมื่อนางเงยหน้าขึ้นดูยอดปราสาทที่หักและเพดานที่เป็นช่อง จึงคิดได้ว่า ที่นี่ไม่มีผู้ใดแปลกปนเข้ามา ชะรอยจักเป็นเจ้าทูตสองคนนั้นบังอาจมาสะกดเอาไว้ด้วยมนต์และ และพาพระองค์เหาะไปทางอากาศ โอ้โธ่ อนิจจาเอ๋ย สุดคิดที่จะตามหาพระองค์เสียแล้ว นางแก้วอุดรโศกเศร้ารำพันจนสิ้นสติไป เหล่านางในเห็นเช่นนั้นก็ตกอกตกใจร้องไห้อื้ออึงขึ้นพร้อมกัน บางก็บีบนวดให้ บางก็ไปตามหมอหลวง บางก็ฝนกฤษณาจวงจันทร์ แล้วก็ช่วยกันประพรมชโลมทา จนนางฟื้นคืนสติขึ้นมา จึงได้มีพระราชสวนีว่า พวกเจ้าจงเร่งไปตามท่านโหรผู้ใหญ่ทั้งสี่ โหรหลังโหรหน้าประดามีตามมาที่ท้องพระโรงให้หมด นักเทศขันทีจึงได้รีบพากันวิ่งวุ่นออกไปตามหาพระโหรา โหราวานรที่กำลังล้อมวงสูบกัญชา ได้ยินเสียงเรียกมาก็ตกใจ ต่างคนต่างคว้าหาสมุดกันอุตลุด บ้างก็ฉวยได้ตุ้งก่าไปแทน แล้วรีบวิ่งไปเข้าเฝ้า เมื่อพร้อมหน้ากันแล้วนางแก้วอุดรจึงได้เริ่มเรื่องว่า บัดนี้องค์เหนือหัวท่านทรงหายตัวไป หายไปพร้อมกับพระแท่น ท่านโหราจงตรวจดูทีหรือว่าพระองค์จะเป็นประการใด โหรหลวงไล่จับยามสามตา เทียบกับดาวพระเคราะห์จรแล้วจึงทูลว่า
อังคารนั้นถอยลงมาทับลักในราศีมีน เสาร์กับราหูเป็นสิบสองต้องขาดลักจันทร์ ทำนายได้ว่าองค์เหนือหัวนั้นจะพลัดถิ่นฐานจากเวียงชัยไปให้ตกพระทัยเล็กๆน้อยๆพระเจ้าค่ะ แต่จักมิร้ายถึงพระชนชีพ และพระองค์จะกลับคืนนครในสามวันพระเจ้าค่ะ
นางแก้วอุดรได้ฟังก็ค่อยคลายวิตก แล้วนางจึงร้องสั่งนางกำนันว่า พวกเจ้าจงเร่งไปตามนิลพัทขึ้นมาที่นี่จักได้ช่วยกันคิดการ เมื่อนิลพัทบุตรพระการมาเข้าเฝ้า นางแก้วอุดรจึงได้เล่าความให้ฟัง นิลพัทเมื่อวานนี้มีสองวานรถือสารจากหน่อท้าวทศรสนามว่าราม ทั้งนั้นอ้างว่าเป็นองค์นารายณ์อวตารมาปราบยักษ์ที่นครลงกา มีการประชุมโยธากัน และให้ท้าวท่านเสด็จไปเฝ้าที่เขาคันธมาศแต่ท้าวท่านไม่ทรงเชื่อในถ้อยวาที ทั้งสองกระบี่นั้นจึงบังอาจลอบมาสะกดนิทรา และพาพระองค์ไป ไม่รู้ว่าจะจองจำหรือสังหารให้มวยชีวาหรือไม่ นิลพัทเจ้าจงเร่งติดตามไปเสาะหาพระองค์ที่คันธมาศบรรพตให้รู้แจ้งเถิดว่ากิจร้ายหรือดี รับด้วยเกล้าพระเจ้าข้า ตัวข้านี้เป็นชายจักเสียดายชีวีนั้นหาไม่ ช่างบังอาจมากที่กระทำการเช่นนี้ ข้าจะรีบตามไป แม้นตามไปทันก็จะสังหารสองกระบี่นั่นเสีย ว่าแล้วก็ถวายบังคมลา แกว่งพระขันเหาะขึ้นฟ้าไป เมื่อมาถึงเขาคันธมาศนิลพัทจึงลงจากฟ้าแล้วเดินไปตามทาง ไม่นานก็พบพระพลาทองใต้ต้นไม้ใหญ่ จึงได้แฝงกายสังเกตการอยู่หลังพุ่มไม้ นั่นไงท้าวชมพู อยู่กับสองทูตผู้ถือสาร แล้วเหตุใดจึงได้อ่อนน้อมหมอบกราบมนุษย์อยู่เล่า เราต้องเข้าไปลอบถามดูว่าเหตุร้ายหรือดี คิดแล้วจึงได้พนมมืออภิวาทพระอิศวรองค์สยมภูวนาถผู้เรืองศรีหลับตาสำรวมกายแล้วร่ายเวทแปลงกายเป็นแมลงวันทอง บินเข้าไปเกาะที่บ่าของท้าวชมพูที่กำลังปรึกษาข้อราชการอยู่กับพระลักษณ์สุครีพและหนุมาน นิลพัทกระซิบถามว่า พระภูวนัยยายจึงมานั่งอยู่กับศัตรู ดูไม่ควรเลยพระเจ้าค่ะ พระองค์ผู้ทรงฤทธีทรงนอบน้อมเขาแล้วหรือไฉน เหตุใดจึงมิทรงสู้กันให้รู้แพ้รู้ชนะ ข้านี้น้อยใจเหลือจะพรรณนา ข้าขอทูลเชิญพระองค์เสด็จกลับนครจะดีกว่าพระเจ้าค่ะ หากแม้นสองทูตนั้นติดตามมาข้าจะสังหารให้วายปราณเอง ท้าวชมพูได้ฟังจึงรีบห้ามนิลพัทว่า
หลานรักเจ้าอย่าได้ว่าไป พระรามผู้นี้คือองค์นารายณ์อวตาร เมื่อแรกที่เราเห็นองค์ เรานั้นสลบแทบสิ้นสังขาร นี่เพราะพระเมตตาดอกหาไม่แล้วคงม้วยชีวัน
เมื่อนิลพัทรู้ว่านี่คือพระนารายณ์มาปราบยักษ์ก็ดีใจสิ้นความกังขา แต่ใจนั้นก็ยังนึกแค้นหนุมาน นิลพัทนึกในใจว่า ตัวข้านี้ติดตามมาหมายจะแก้แค้นแก้มือที่บังอาจมาหักหน้ามิเกรงใจกันเช่นนี้แต่เมื่อพระองค์ตรัสดังนี้ข้าก็จนใจ ฝากไว้ก่อนจะเป็นไรไปคิดแล้วจึงได้ทูลท้าวชมพูว่าถ้าเช่นนั้นขอพระองค์ทรงโปรดนำข้าเข้าเฝ้าองค์นารายณ์ด้วยเถิดพระเจ้าข้าจักได้ถวายรับใช้ท้าวชมพูจึงตอบรับหากเจ้าประสงค์ดังนั้นเราจะช่วยทูลให้ถวายตัวเป็นทหารช่วงใช้ใต้พระบาททั้งสองฝ่ายว่าจะทูลถวายได้มากน้อยเพียงใดเราจะได้ถวายรายงานแก่พระองค์
พระรามท่านทรงให้กำหนดโยธาทั้ง
ข้างฝ่ายนครขีดขินนั้นเกณฑ์กำลังวานรมาได้ห้าสิบสมุทรข้างนครชมพูนั้นเกณฑ์ได้ยี่สิบเจ็ดสมุทรและแต่ละนายล้วนว่องไวชำนาญในการยุทธรวมพลจากสองนครเข้าด้วยกันก็จักได้เจ็ดสิบสมุทรรวมถึงวานรสิบแปดมงกุฎผู้ศักดาและขุนกระบี่นิลพัทหลานร่วมชีวันของหม่อมฉันซึ่งได้ติดตามมาขอถวายตัวเป็นข้าองค์นารายณ์
ดูก่อนท้าวชมพูธิบดีเรานี้สงสัยนักหลานของท่านที่ว่าติดตามมานั้นอยู่ที่แห่งใดจงเรียกตัวเข้ามาเถิด
นิลพัทหลานของข้าจงเข้ามากราบพระอนุชาขององค์นารายณ์เสีย
นิลพัทบุตรพระการจึงได้บินร่อนลงมาจับที่พื้นแล้วกลายร่างเป็นขุนกระบี่เส้นขนเลื่อมพรายสีดำทั้งกายหมอบถวายบังคมอยู่ต่อหน้าพระลักษณ์พระลักษณ์พิจารณานิลพัทด้วยความยินดีแล้วจึงพาวานรทั้งสี่เข้าเฝ้าพระรามเพื่อถวายรายงานเมื่อพระรามรับทราบแล้วจึงได้กล่าวว่าดูก่อนท้าวมหาชมพูท่านนั้นก็อายุมากแล้วจงอยู่พิทักษ์รักษานครชมพูและนครขีดขินไว้เถิดอย่าให้มีเหตุเพศพานท่านจงกลับไปเกณฑ์รีพลและมอบให้นิลพัทหลานของท่านบัญชากองทัพพญาสุครีพก็เช่นกันจงเร่งไปจัดพลเสียและให้ยกพลจากทั้งสองนครมาให้พร้อมกันในเจ็ดวัน แล้วท้าวชมพูพญาสุครีพและนิลพัทจึงได้ทูลลาเหาะกลับนครของตนไปสุครีพกลับมาถึงนครขีดขินก็สั่งเสนาพานรินว่า
พานรินทร์เจ้าจงไปเกณฑ์ขุนกระบี่แกล้วกล้ามีฤทธาว่องไวมาห้าสิบสมุทรพร้อมเครื่องสตราวุธสำหรับอาสาพระนารายณ์ทำศึกใหญ่ให้พร้อมในสามราตรี
พานรินรับพระบัญชาแล้วจึงได้จัดทัพประกอบไปด้วยนายกองกุมพลนับสามสิบสมุทรได้แก่สุรเสนสุรการอุสุภสรรามปิงคลามาลุนวาหุโลมส่วนเกยุนรสคนโคมุตวยบุตรมหัทวิกันคุมพลนับสิบสมุทรทวิพัฒน์มากันจวิกได้บัญชาการพลสิบสมุทรครั้นรุ่งสางสุครีพจึงได้ส่งน้ำส่งเครื่องกษัตริย์งามสง่าดุจพญาราชสีห์ จับพระขันแก้วแล้วจึงเสด็จมาที่ประชุมพล และแล้วกองทัพก็เคลื่อนพลออกจากนครขีดขินไป เสียงโห่ร้องดังสนั่นฝุ่นตลบปกคลุมท้องฟ้า แล้วจึงไปหยุดทัพรออยู่ที่ชายป่า ซึ่งเป็นทางร่วมที่มาจากนครชมพู เพื่อรอทัพของนิลพัท ทางด้านนครชมพูนั้นก็ได้จัดให้นิลเอก นิลนนท์คุมพลสิบสมุทร ขุนนิลและนิลปานันสองนายช่วยกันคุมพลเจ็ดสมุทร นิลราช นิลขันคุมวานรห้าสมุทร วิสันตราวี ขุนนนท์โชติมุขคุมพลอีกห้าสมุทร ก่อนเดินทางออกจากนครไปท้าวชมพูนั้นได้สั่งนิลพัทว่า
หลานจงคุมพลไปสมทบกับกองทัพของนครขีดขิน ทัพนั้นมีองคตหนุมานและชมพูพานที่เก่งกาจ ส่วนตัวเจ้านั้นก็มีฤทธาจักเป็นข้าพระบาทพระนารายณ์ก็อย่าให้ได้อาย จึงจักนับว่าเป็นชายผู้ศักดาให้เดชปรากฏไปทั้งแดนไตร
นิลพัทน้อมรับพระบัญชาด้วยความยินดี ทูลลาแล้วจึงกลับมาสรงน้ำชำระกาย ส่งเครื่องงดงาม จับพระขันแล้วจึงสั่งให้เคลื่อนพล ครั้นมาถึงเขาแก้วอินทนิน เส้นทางที่บรรจบกับนครขีดขิน ก็ได้พบกับทัพของพญาสุครีพ ทหารจากทั้งสองนครรวมกันได้ถึงเจ็ดสิบสมุทร แต่ละนายลำพองขนองศึกบ้างเดินน้ำบ้างดำดินบ้างเหาะทะยาน เสียงโห่ร้องเสียงแตรสังฆ้องกลองมโหระทึกกึกก้อง แม้หนทางนั้นจะกว้างประมาณโยชน์ แต่ก็เต็มไปด้วยทวยหารยัดเยียดสับสนจนฝุ่นตลบ ระหว่างทางเหล่าวานรก็เก็บมิ่งไม้ที่ไม่ใช่ไม้เมากินเป็นอาหาร บ้างก็กระชากเถาเง่าราก ถลกเปลือกเลือกกินใบอ่อนลูกอ่อนๆบ้างก็แย่งชิงกันเป็นที่โกลาหล ครั้นเดินทัพมาถึงคันธมาศคีรีแล้วจึงได้หยุดพลไว้ก่อน แล้วสุครีพนิลพัทและทหารวานรสิบแปดมงกุฎจึงได้แยกตัวออกมาไปหาหนุมาน หนุมานนั้นต้อนรับทุกคนด้วยความยินดีแล้วจึงพาไปเข้าเฝ้าพระราม พระรามนั้นยินดีที่ได้เห็นกองทัพยกมา แล้วจึงได้บัญชาพญาสุครีพว่าให้ท่านตั้งขบวนพลขีดขินให้เป็นรูปพญาครุฑเพื่อเป็นสิริมงคลต้องตามชัยภูมิ พญาสุครีพจึงได้ทูลลามาสั่งให้จัดตั้งขบวนตามพระบัญชา เริ่มจากตาปากเท้าปีกคอศีรษะร่างกาย สลับซับซ้อนด้วยเล็บและขน และรอบๆพลับพลาก็จัดตั้งให้มีทั้งกองหนุนกองขัน ทั้งเสือป่าแมวมองมีกองตระเวนถือหอกกองละสามบ้างเจ็ดบ้าง คอยตรวจตราทุกช่อง มีทั้งกองร้อยคอยระวังเหตุเป็นหมวดหมู่อยู่รอบๆพลับพลา ผลัดกันนั่งยามตามไฟพิทักษ์รักษาองค์นารายณ์ทั้งกลางวันและกลางคืน จะกล่าวถึงประคนธรรพอาศัยอยู่ที่เชิงเขายุคนธร เทพคนธรรพ์ผู้นี้มีอิทธิฤทธิ์ทั้งเทวดานักสิทธิ์ต่างก็เกรงฤทธิ์ไม่กล้าต่อกร ประคนธรรพสามารถเดินน้ำดำดินและเหาะทะยานได้อย่างว่องไว อีกทั้งยังแปลงกายและหายตัวได้ วันนี้ข้าอยากไปเที่ยวในป่า คิดแล้วจึงได้แต่งองค์ทรงเครื่องแพรวพราว คว้าพระขันแล้วจึงเหาะขึ้นฟ้าไป เหาะมาจนถึงเขาคันธมาศก็ได้เห็นทหารวานรเต็มไปหมด เกิดอะไรขึ้นที่ข้างล่างนั่น ลงไปถามดูดีกว่า คิดแล้วจึงได้ลงมาจากท้องฟ้าแอบอยู่ที่ริมชายป่า มีแต่ทหารวานรล้วนมีอาวุธครบมือ แต่ละตนช่างองอาจ แล้วประคนธรรพจึงได้ก้าวออกมาจากพุ่มไม้ เมื่อวานรหันมาเห็นเข้าจึงได้พากันวิ่งเข้ามาล้อมหน้าล้อมหลัง นิลขันเป็นผู้ถามว่า
ท่านเป็นมนุษย์หรือนาคเดินบุกป่ามานี้จะไปไหนหรือท่านมีนามว่ากระไรจึงได้บังอาจบุกรุกเข้ามา
ดูก่อนพญาวานร เรานี้ชื่อประคนธรรพมาเที่ยวเล่นในป่า เห็นทหารวานรมากมายจึงได้แวะเข้ามาถามนี่แหละ ว่าพระองค์ผู้อยู่ในพลับพลานี้มีนามกรว่ากระไร นิลขันจึงตอบว่า
ท่านมิทราบหรือว่าพระองค์คือองค์นารายณ์อวตารบัดนี้พระองค์ทรงประชุมพลจะไปรบกับอสุรา
ประคนธรรพนั้นดีใจดุจได้แก้วจากขุนกระบี่จึงได้เอ่ยว่า โอ้พระองค์จะไปล้างอาธรรมให้สิ้น ท่านจงเมตตาพาเราไปเฝ้าพระองค์ด้วยเถิด เราจะได้อาสารองบาทด้วย นิลขันนั้นจึงได้พาประคนธรรพไปเฝ้าพระราม พระรามก็ดีพระทัยกล่าวกับประคนธรรพว่ามิเสียแรงที่มีฤทธิ์เรานี้ขอบใจท่านคนธรรพ์มากหนา ตรัสแล้วพระรามจึงได้เสด็จเข้าห้องไป พระรามเอนกายลงบนเตียง ยกกรขึ้นก่ายหน้าผาก รำพึงถึงนางสีดา แก้วตาของพี่จะเป็นเช่นไรหนอ จากพี่ไปอยู่เมืองมารจักแสนทุกข์ตรอมใจจนสู้ผอมประการใด เจ้านั้นตัวคนเดียวแท้ๆสีดา อกเอ๋ยทำไฉนเจ้าจึงจะรู้ว่าพี่นี้ประชุมกำลังพลอยู่ที่คันธมาศคีรีนี่ ไม่รู้ข่าวคราวกันก็จะเศร้าโศกาโหยให้ไม่เว้นวัน พระรามนั้นผุดลุกขึ้นกันแสง ไม่ได้หลับไม่ได้นอนจนแสงทองส่องฟ้าในวันใหม่ พระรามนะคะได้กองทัพจากนครวานรสองนครมาถึงเจ็ดสิบสมุทรค่ะ แล้วสมุทรหนึ่งเนี่ยมีจำนวนทหารประมาณเท่าไหร่ จากพจนานุกรมของอาจารย์ปลื้ม ณ นครนะคะ กล่าวไว้ว่า หนึ่ง สมุดมีจำนวนเท่ากับ หนึ่ง ตามด้วย ศูนย์ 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 สิบสี่ ตัวค่ะ หนึ่ง แล้วตามด้วย ศูนย์ สิบสี่ ตัวค่ะ จำนวนเท่าไหร่นับเอาก็แล้วกันนะคะ อืม เป็นสงครามที่ใหญ่จริงๆด้วย อย่าลืมช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ แล้วพบกับมีเรื่องเล่าได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ